สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะเจอกันทุกสิ้นเดือนนะคะ แต่เดือนนี้ช้าหน่อยพอดีติดธุระ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ การดูดวงเนี่ยเป็นการอ่านการจรของดวงดาวในแต่ละเดือน ไม่ได้เป็นการอ่านดูส่วนตัว จะทำให้ตรงบางคน บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอีก แต่ถ้าสิ่งที่เตือนเกิดขึ้นน่ะ ขอให้ตั้งสติตั้งรับ ทุกคนจะแก้ไขปัญหานั้นได้ แล้วก็ขอแนะนำให้นำหลักธรรมะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น มรรคมีองค์แปด หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ เพราะหลักธรรมะเหล่านี้สามารถที่ช่วยคลายความทุกข์พวกคุณได้นะคะ ก็ต้องลองไปใช้กันดู ทีนี้เรามาดูว่าดวงดวง ราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนเป็นยังไงกันบ้าง ณ เวลานี้ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษเนี่ย เป็นตำแหน่งราชาโชค เป็นระยะเวลาหนึ่งปี เลยมองว่าในช่วงหนึ่งปีนี้ชาวราศีธนูบางคนเนี่ยจะจะเป็นคนที่รักครอบครัวชอบอยู่กับบ้าน อยู่กับลูกกับหลานประมาณนี้ บางคนก็อาจจะทำตัวเป็นเด็ก ทำตัวเป็นเด็กหมายความว่าบางคนก็อาจจะมีนิสัยขี้เล่น หรือบางคนก็อาจจะแต่งตัวที่อ่อนกว่าวัยไปบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วบางคนเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้น จะมีการซื้อขายบ้านที่ดินรถ บางคนก็มีเกณฑ์ได้ลูก หรือไปรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์ที่อยากจะทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวนะ ของของของตัวเองด้วย อย่างเคสที่อยากทำธุรกิจอะไรเนี่ยนะอยากจะให้ไปดูดวงไป ดูว่า เราเนี่ยมีดวงที่จะทำธุรกิจอะไรไหม แล้วคนที่ทำธุรกิจกับเราเนี่ย ดวงอ่ะ เกื้อหนุนเราหรือเปล่า ส่งเสริมกันหรือเปล่า ลองไปดูเถอะค่ะ เสียเวลานิดนึง เราก็ได้เห็นอะไร ได้เห็นด้วย เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ถ้าเราไม่ไปดูอ่ะ พอไปทำปุ๊บอ่ะ เกิดปัญหาขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันก็แก้ไขยากลำบากแล้วอ่ะ เราไปดูดวงซะก่อนนะคะ เป็นการวางแผนที่ชีวิตให้ตัวเอง ว่าจะทำธุรกิจอะไรด้วยที่ถูกโฉลกต้องบอกงี้ อันนี้ก็ขอแนะนำนะคะ แล้วทีนี้ อ่า ณ เวลาเนี้ย ในราศีพฤษภอ่ะ ของคุณมีดาวอาทิตย์อยู่ จนถึงวันที่ สิบห้า แล้วก็ดาวมฤตยูอยู่ อันนี้มฤตยูอยู่ถึงเจ็ดปี เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็พอวันที่สองมิถุนายนอ่ะ ดาวพุธคุณก็เดินมาอยู่ร่วมกับพระอาทิตย์ กับดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวมฤตยู ตรงจุดนี้เลยมองว่าตัวคุณอ่ะ การงานคุณเอง อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องระวังอาจจะเกิดเกิดจากเขาเรียกเอกสารต่างๆหรือ หรือเขาเรียกอะไรเอกสารคำพูดคำพูดคำจาเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรค ได้ คืออาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราก็เป็นไปได้ทำให้เป็นอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่รอจังหวะที่ดาวย้ายไปเนี่ย เดี๋ยววันที่หนึ่ง เออโทษค่ะวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยดาวอาทิตย์คุณจะย้ายไปที่ราศีมิถุน แล้วก็วันที่อยู่ย้ายไปที่ราศีมิถุนเป็นระยะเวลาอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งเดือนที่มิถุนหนึ่งเดือน แล้วก็วันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยดาวพุธคุณจะย้ายไปที่ ราศีมิถุนอยู่ตรงนี้หนึ่งเดือนเหมือนกัน เลยมองว่าตรงจุดนั้นนะอะไรที่มันเป็นค่ะเป็นปัญหากันนะที่ไม่เข้าใจกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เองเอกสารต่างๆข้อตกลงต่างๆในเรื่องของงานเนี่ย จะไม่มีปัญหาอะไร จะปลอดโปร่งราบรื่นขึ้นเยอะเลยต้องบอกงี้ แล้วทีนี้มาดูเรื่องของ ดาวอังคาร กับดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่ง ที่ราศีกรกฎเนี่ยอยากจะบอกว่าช่วงนั้นน่ะเป็น ช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยเพราะว่าอังคารกับศุกร์เนี่ยจะอยู่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี้ยมองว่าบุตรบริวารของคุณเองเนี่ยจะพึ่งพาอาศัยยากหน่อยอาจจะค่อนข้างที่ความดื้อหรือจะไม่สบายแล้วก็ถ้ามีลูก ลูกหลานเล็กๆเนี่ยพยายามอย่าให้ไปเล่นใกล้น้ำนะคะต้องระวัง แล้วก็บางเคสนะนะบอกบางเคสใครที่คิดจะทำแท้งอ่ะขอให้เปลี่ยนใจเถอะค่ะ กลับไปปรึกษาผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เถอะ ว่าจะทำยังไงมันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นะนะว่า และปัญหาต่างๆที่ใครเคยมีปัญหาต่างๆภายในเดือนนี้ ก็จะจบสิ้นไปไม่เกิดปัญหาอะไร ก็เป็นบางเคสนะต้องบอกก่อน ทีนี้ก็ดูว่า ช่วงในระยะเวลาที่หนึ่งเดือนเนี่ย เขาเรียกว่าเอ่อตัวศัตรูเนี่ย ไม่สามารถทำตัวอะไรคุณได้เลย แล้วถ้าเป็นอะไรเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายเอง แล้วก็ถ้ามีช่วงในหนึ่งเดือนถ้ามีโชคลาภอะส่วนใหญ่โชคลาภจะมาจาก การ การตายหมายความว่าอาจจะอายุคนตาย เลขที่บ้านคนตายหรือว่า ทะเบียนรถคนตายประมาณนี้บางคนก็อาจจะได้จากต่างถิ่นต่างแดนบางคนก็ได้มรดกนะ แต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้มาดู ดาวเกตดาวเกตก็อยู่ตำแหน่งเนี้ย เหลืออีกประมาณสี่สิบตั้งแต่เดือนทั้งเดือนเนี่ยดาวเกตยังอยู่ตรงจุดตรงที่ตำแหน่งราศีสิงห์อยู่ เลยมองว่าในช่วงนี้ จะมีบางเคสที่ต้องที่อาจจะได้เดินทาง ไป ต่างประเทศต่างจังหวัดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางเคสเนี่ยจะได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณไม่ได้เจอกันมานานแล้ว หรือบางคนก็จะได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ทำมาให้คุณก็มีนะ แล้วก็มีบางเคส อาจจะไปบางเคสที่ไปขอตำแหน่งหน้าที่การงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็มีบางเคสอาจจะได้ มีคนให้คุณช่วยค้ำประกันให้นะ โดยคุณไม่คาดคิดเลย อันนี้ก็ต้อง ต้องระวังไปนะเรื่องการค้ำประกันนะ ต้องดูให้ดีๆนะ ว่า ว่าเขาเรียกนะ ในพื้นชะตาเดิมอะ เกี่ยวกับการค้ำประกันของคุณอะ จะเสียหรือเปล่า ต้องบอกงี้ ต้องคอยดู ต้องไปดูในพื้นชะตาเดิมเลย ทีนี้เรื่องของการเงินมั่ง การเงินอะ อืม ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ประจำเดือนกันทุก ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ราศีธนู แต่เรามาดูว่า ณ เวลาเนี้ย ดาวการเงินคือดาวเสาร์ ของราศีธนูนะ ไปอยู่ในเรือน สาชะ ก็มองว่าค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยจะหมดไปกับ การเดินทาง ครอบครัว คนรอบตัวเอง หรือ การสังสรรค์ ภาษีสังคม แต่ก็มองแล้วว่าก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่สามารถบริหารจัดการเงินได้ดี อันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่สำหรับชาวราศีธนู ทีนี้ก็เรื่องของความรักมั่ง ความรักคุณมีคู่ก็ เป็นไปด้วยดี ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับธนูนะ ก็ยังอยู่ก็ปกติก็คือมีการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรประมาณนี้ แล้วสำหรับคนที่ไม่มีคู่เนี่ย นะมองว่า ก็จะมีคนเข้ามา คนเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยหลายๆคนเนี่ย คือก็คุยไปก่อนแล้วกัน ก็ค่อยๆดูกันไป แต่ถ้าตัดสินใจที่จะเลือก ใช้ชีวิตคู่นะ ควรดูหลายๆอย่างประกอบนะ ในเรื่องของครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม อ่า แค่นั้นนะ เพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดของเขาอยู่แล้ว นิสัยของคนสองคนไปด้วยกันได้ไหม แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของคนสองคนด้วยไปกันหรือเปล่า เพราะถ้าดูแล้วถ้าตอนนี้เข้ามาเนี่ยนะว่าน่าจะมาจากการการงานหรือคนที่ติดต่องานคุณเอง หรือลูกค้าก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูกันไปนะ ต้องดูดีๆกันหน่อย ดูว่าเขาโสดด้วยหรือเปล่า ต้องบอกงี้ ไม่โสดก็เดี๋ยวเป็นปัญหาตามมาต้องระวัง และสำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปอะ ก็ต้องระวังด้วยนะ ทั้งหญิงทั้งชายอะ ตามข่าวก็มีเห็นละ ส่วนคนที่ความรักผิดหวังมาตลอดเนี่ย น้าอยากแนะนำนะ ลองไปดูดวงสักนิดค่ะ เราจะได้เห็นว่าดวงเราอะความรักดีหรือเปล่า ถ้าความรักไม่ดี มีเรื่องไม่ดีเนี่ย น้าอยากเป็นโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่จะมีความสุขนะคะ และอย่างหนึ่งคุณทำงานหาเงินมาได้เนี่ย คุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ หรือไปเที่ยวไหนเนี่ยคุณก็สบาย ไม่มีใครมาตามหึงหวงคุณด้วย แล้วอย่างคุณไม่ต้องไปเปย์ใครให้นั่นเศร้าใจเลย เพราะสมมติว่าถ้าคุณไปเปย์เขา ก็เห็นหลายคนนะที่เปย์เงินให้คนนู้นคนนี้ ไม่ว่าหญิงหรือชายอ่ะ สุดท้ายอ่ะ ก็พลิกล็อกไม่สมหวัง เรามองเห็นแล้วหลายคนละ ก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะ ในการเลือกคู่ชีวิตน่ะ ใช้เวลาหน่อยค่ะ ถึงเราจะอายุมากแค่ไหนยังก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี เพราะว่าถ้ามันเลือกผิดเนี่ย คิดจนตัวตายเลย ต้องบอกเงี้ย อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้มาเรื่องของสุขภาพบ้าง ให้ระวังเรื่องคอ หลอดลม ก้นกบ ภูมิแพ้ โควิด โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู หน้าอก อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ทุกคนอาจจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีเลยใช่ไหมคะ ถ้าสังเกตว่าไขมันน้ำตาลเนี่ยสูงไหม ถ้าไขมันน้ำตาลสูงเนี่ย ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายแล้วค่ะ เพราะไม่งั้นน่ะ สุขภาพเรา เพราะว่าเราอาจจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ คนที่มีลูกหลานดูแลก็ไม่น่าห่วง แต่คนไม่มีลูกหลานดูแลนี่สิ ยิ่งห่วงไปใหญ่เพราะว่าเราเองต้องทำร่างกายให้เราแข็งแรง จะได้คล่องตัวเวลาไปไหนมาไหน ก็คืออย่างมากคือที่เคยพูดอะว่าให้ไปออกกำลังกายโดยการเดินเนี่ย อาจจะเดินประมาณสักวันละห้ากิโลเนี่ย สักหกเดือนน่ะ ถ้าไปลองทำดูค่ะ ถ้าปรากฏว่าน้ำตาลไขมันลงเนี่ย เราก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไขมันน้ำตาลปกติ ก็อย่าลืมออกกำลังกายค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ทีเนี้ยสุดท้ายเนี่ยนะ น้าก็หมอ โอ้ขอเตือนอีก การไปดูหมอ ถ้าถูกทักว่ามีนะ มีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ นะเขามีความรู้สึกว่าทุกคนที่ถูก คนที่ถูกทักเนี่ยมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น ถ้าไม่ความไม่สบายใจขึ้นจริงๆ ไปวัดไปทำบุญ แล้วก็ไปหาพ่อแม่ พ่อแม่ พ่อแม่คุณหรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะไปขอพร ไปล้างเท้าท่าน เอาน้ำล้างเท้าท่านมาอาบ แล้วก็หรือผ้าถุงแม่คุณเองก็ได้ นำครอบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และ ก็มีอีก ใกล้ตัวคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ แต่อันนี้ต้องทำสะสมไว้ ไว้เรื่อยๆนะคะ แล้ว ตัวพวกคุณเนี่ยจะรู้ว่าสิ่งนี้ช่วยคุณได้หรือไม่ได้ อันนี้คุณต้องไปเรียนรู้กันเอง และสุดท้ายนี่คืออยากจะบอกว่าชีวิตน่ะคือการเดินทาง ถนนคุณของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้า ทุกคนสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองที่ที่สุดนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนน่ะรอด แล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเป็นแบบทดสอบให้กับทุกคนเนี่ย มันเป็นการถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวคุณเองนะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ ขอฝากให้ทุกคนนะจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะทำให้คุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ ขอบคุณค่ะ